ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดอิโมจิของเรานะ จากมีแค่ 13 นะ ก็ขึ้นมาเป็น 194 กันแล้วนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดอิโมจิใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ สมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็ขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะ วันนี้เราก็จะอยู่กับFacebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์อีโมจินะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะ อยากได้อีโมจิตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจอันนี้ค่ะ แล้วก็ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ แล้วกดส่งตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% มาเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะคะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะเรากดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะ ส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำ100 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% มาเติม 500 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถ attach ไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะ ในตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยนะคะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 นะคะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอค่ะ ก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่Facebook ของเรากันนะคะไปดูยอดอิโมจิเนาะ ตอนนี้นะคะโพสต์นี้นะยอดไลค์หรือยอดอิโมจิอยู่ที่ 13 นะคะ เดี๋ยวซูมให้เนาะ มีอยู่ที่ 13 นะคะ เดี๋ยวเราก็ขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดอิโมจิของเรานะ จากมีแค่ 13 นะ ก็ขึ้นมาเป็น 194 กันแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ก็ถือว่าดำเนินการให้เราไวมากๆเลยเนาะ และสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะ แทบจะไม่ต้องรออะไรเลยนะคะ ก็หักเกินไปเนาะ เมื่อกี้มี 13 แต่ขึ้นมาเป็น194 เนาะ ก็เกินมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะ ก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ หากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ